เป็นไปได้ครับอ้าวเปิดฉากมาครับยกที่สาม พยัคฆ์อีสานพยายามคล้องสู้หนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้ครับ
เอาละครับ ในสู้กันไปครับต่างคนต่างเสียบพยายามจะสับศอกครับตำนานสยามพยัคฆ์อีสานก็เสียบไปเรื่อยไม่สนแหละครับ จะสับจะฟันจะงัดอะไรไม่รู้ครับอ่ะวงนอกขวาไปครับพยัคฆ์อีสาน ขวาขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าติดบังโอ้แต่ว่าหมัดขึ้นไปโอ้หมัดกับศอกแรกกันพี่น้อยหวาดเสียว
โอ้โหสับสับเมื่อสักครู่นี้นี่แหมเสียวแทนครับจะหล่นไม่หล่นครับเอา
เออ
ตั้งหลักตั้งลำได้พยายามเอาคืนมาครับมาสู้กันต่อ
ฟัน อืมหมัดดีพยัคฆ์อีสานนี่ว่าต่อยได้ลุ้นแล้วครับแต่เจอศอกสวนกลับมานี่ต้องบอกว่าได้ลุ้นกว่าครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่กดคอหายไปครับพี่น้อยคอหายไปไหนไม่รู้ครับ เอาว่ากันต่อกลางเวที
นี่แหละครับยังไม่หมัดมาเติมโอ้โหลูกนี้โดนแทงเข่าแล้วออกอาการสะดุ้งครับพยัคฆ์อีสานมาครับยังต้องแก้ต้องการกันต่อนี่นะครับโอ้โหเพลงข่าวลูกนี้บังไม่ทันครับ
โอ้โห
มาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละเม็ดตำนานสยาม วงในนี่พอขวางได้นี่แทงพยัคฆ์อีสานก็สู้ยิบตานะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เอา
โอ้ฟันด้วยเอา
เบียดเข้าไปเอาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับโอ้ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ
เอาละแหมเดี๋ยววัดดวงกันต่อครับเข่าของตำนานสยามกับหมัดของพยัคฆ์อีสาน ตำนานสยามขยับเดินหน้าต่อเตะขวาเข้าไปเอาแล้วครับคืนมา
เสียบ เสียบเสียบโอ้เสียบโอ้โห เสียบเพื่อนไปหน่อยครับนึกว่าเสียบลูกชิ้นครับแม่ ยกขึ้นเตาทีเดียวเรียบร้อยเลยครับเมื่อสักครู่นี้
นี่นะครับแทงเพลินไปครับ จังหวะยืนขาเดียวนี่โดนกระชากทิ้งไปโอ้กดมาเสียบก็เอ้า
อื
พยัคฆ์อีสานอาการไม่ค่อยดีครับโดนเข้าไปเอามาครับตำนานตำนานสยาม
ยังไงเอาแต่ยัง ยังแทงสวนอยู่
เล็งชุดใหญ่เข้ามา
ไม่ยอมอ่ะยังไม่ยอมมาดิฟันก็ฟันเอามาเนี่ยมีหมัดคืนเหมือนกันเสียบคืนเหมือนกันเอาไม่ยอมเพียงแต่ไม่ยอมแม่แต่เหลี่ยมนี้โดนกด แม่โดนกดดีเหลี่ยมดูเสียเปรียบครับพี่อีสาน หมดยกที่สามมันเหลือเกินยกหน้ามันกว่านี้เดี๋ยวกลับมาครับพักแป๊บหนึ่ง
แทงไปแทงแล้วแทงอีกครับแทงจนโอ้โหนับไม่ถ้วนครับยกที่ผ่านมาไปดูต่อยกที่สี่ครับ
ของดีอยู่ยกนี้อีกยกหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวดูครับ ทีเด็ดแข้งขวามาสวนหมัดขึ้นไปครับไม่ยอมเอาแล้วครับใน ตำนานยามกดแล้วกระตุกเสียบตามดูครับพยัคฆ์อีสานคืนอะไรได้โยกเข้าไปเอาแหมดึงได้แล้วโต้ขวาได้ครับถีบนำไปอีกทีหนึ่ง เป็นเกมที่ต้องกดดันให้เขาต้องออกอาวุธแหละครับทางด้านของพยัคฆ์อีสานครับแข้งขวามาใจตรงกันแล้วเกี่ยวสวยครับแม่ นี่ถ้าไม่ล้มในสวยกว่านี้นะ
เรียกว่าเบียดตลอดเลยนะครับออกมาเดินทีมงานก็สั่งให้เดินนะครับพยัคฆ์อีสานมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตี มาดูลูกขวางลูกแข็งแรง ยกนี้หยุดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่หยุดนิดเดียวนี่พยัคฆ์อีสานนี่เขามีฮึดตลอด
อืม
นี่แหละครับเด้งไปเรื่อยครับ
โอ้ยกนี้นี่พยัคฆ์อีสานใช้แผนเกลือจิ้มเกลือครับสู้ด้วยเพลงเข้าครับอ่าดูว่าเกมกันช่วงนี้เริ่มจะดีขึ้นมาตามลำดับครับยกนี้เอาเตะขวาเข้ามาแหมไม่ได้ครับพลาดไปนิดเดียวเสียบซ้ายขึ้นมาจากตำนานสยามเกาะในแลกแขนมามัดไป โอ้ให้โอกาสเปลืองครับนี้แทงไม่ได้ครับ
แม่จังหวะออกอาวุธเนี่ยครับวงในนี่ทำได้แหละครับพยัคฆ์อีสานแต่ว่าจังหวะโดนล็อกเนี่ยมันเสียทรงครับเอ้าดูครับหมัดของพยัคฆ์อีสานนี่ก็ถือว่าน่าลุ้นเหมือนกันครับที่ผ่านมาทำได้ดีแต่เวลาโดนศอกบวกขึ้นมานี่มักจะหยุดไปครับเดี๋ยวดูครับตรงนี้ วงในครับในช่วง สามสิบ วินาทีครับครึ่งนาทีของยกสี่ จะเป็นยังไงครับขวาไปครับตำนานสยามแล้วเสียบพยัคฆ์อีสานพยายามจะนี่ครับในสู้อย่างที่พี่น้อยบอกครับเกลือจิ้มเกลือแต่สู้ในของพยัคฆ์อีสานครับสู้ทรงนี้นี่เป็นเป็นการเลื้อยครับไม่ได้แข่งสู้ตั้งสู้เป็นการเลื้อยสู้ครับวงในตรงนี้
โอ้โหเวลาแทงก็แทงได้ดีๆนะครับแต่พยัคฆ์อีสานนี้เบียดเข้าไปชนเข้าไป ตำนานสยามก็มีไล่แขนแล้วก็แทงแทงได้เจ็บๆแทงได้สวยนะครับเอาเกมก็ถือว่ายังสนุกอยู่นะครับ
โอ
อ่าพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
้ย หายใจโล่งๆแล้วครับไม่เหมือนยกแรกที่ทางด้านของพยัคฆ์อีสานนี่เปิดเกมลุยแบบออกไม่หยุดออกอยู่ข้างเดียวครับบังลี
ยกนี้ก็พยายามจะเดินเบียดยังไม่หยุดจะหลุดจะหลวมนี่โดนทันที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่
โอ้มาชกในเกมตั้งรับด้วยนะครับตำนานสยาม มีแข้งขวาเข้าในก็มีลูกขวางถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับลูกขวางของตำนานสยาม แทงอ่าก็ถือว่าทำหน้าที่กันได้ดีทั้งคู่ครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าสู้ได้สุดชีวิตครับวันนี้พยัคฆ์อีสานหนาวพยายามสาวหมัดครับ ต้องใช้หมัดใช้ศอกมาพลิกเกมครับตอนนี้ยกสุดท้ายแล้ว จับในมาโอ้โหสุดท้ายไปโดน ตำนานสยามนี่ขวางเอาซะอยู่เลยครับ
นาทีเศษๆตรงนี้ครับพยัคฆ์อีสาน ต้องหมัดต้องศอกเท่านั้นแหละครับถ้าอยากเปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์แล้วได้รับการชูมือครับ แหมมาสู้ในแบบนี้ครับความแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะล็อกรัดมัดตีนี่ดูแล้วว่าทางด้านของตำนานสยามนี่เหนือกว่าเลยครับแข็งแรงกว่าชัดเจนครับ แต่ว่าอาวุธของพยัคฆ์อีสานครับต้องบอกว่าคมแล้วก็อาวุธนี่ไม่แพ้เลยนะบางที
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่แล้วครับค่อยๆเสริมค่อยๆสร้างกันไปนะครับกระดูกมวยประสบการณ์ถือว่ามีอนาคตทั้งคู่นะครับอาวุธดีครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
เอาละครับก็ยังไม่ละความพยายามครับโอ้ยตวัดหนึ่งสองมาต่อยหนึ่งสองเสร็จมัดในทันทีครับพยัคฆ์อีสาน กำลังแรงใจนี่ยังมีล้นเหลือครับ เรียกว่าสู้ทุกท่วงท่า อ้าวแล้วกระโจนมาฟันศอกครับ ตำนานสยามล็อกในมาโอ้จังหวะแกกดนี่ ทำได้ดีครับเพลงเข่าทำได้แบบว่าไม่มีทิฏฐิเลยครับ
เอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พยัคฆ์อีสานยังคงเดินดูลีลานะครับโอ้โหตำนานสยาม คอยเกี่ยวแล้วก็เททิ้งลงไป ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนี่ครับขอโทษขอโพยกันนะครับเป็นภาพที่โอ้น่ารักนะครับนักมวยไทยนะครับรุ่นเล็กๆครับ